วันนี้มีอะไรพิเศษครับคุณหมอ
วันนี้พิเศษมากเลยค่ะเราจะพูดเรื่องกฎหมายกับความรัก
โอ้
คุณฮาร์ดว่ามันจะไปด้วยกันได้ไหมคะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ปรึกษาเรื่องอะไรครับส่วนใหญ่
เรื่องสามีภรรยาอยู่ด้วยกันตอนอยู่กันก็รักกันดีพอสักพักทะเลาะกันก็จะทะเลาะกันอยู่สองเรื่องก็มีเรื่องลูกเรื่องเงินอ่ะก็ได้ถ้าเกิดจะหย่านะไม่เป็นไรนะแต่คุณหย่าแน่นะถ้าคุณหย่าแน่ผมรอเสียบอยู่เลยนะ
พูดกับผู้ชายอย่างนี้ไหมเพราะผู้หญิงสวยเจ้าหน้าที่
จิตวิทยาสูง ผู้ชายเลยกลับมานั่ง ย้ำตัวเองนิดหนึ่งงั้นคิดดูก่อนงั้นไม่หย่าแล้วออกไปข่มขืนคนนอกบ้านฉันก็ผิดข่มขืนเมียในบ้านฉันก็ผิดงั้นฉันออกไปข่มขืนข้างนอกดีกว่าเพราะในบ้านนี่มันก็เบื่อแล้ว มันจะก่อปัญหาอีกแล้วคราวนี้เนี่ยผู้ชายจะได้ข้ออ้าง ผู้หญิงลำบากเลยเฮ้ยให้มันตายไปเลยตายตกตามกันไปเลยเนี่ยนะ ผู้หญิงที่โดนข่มขืนนี่ก็จะไม่รอดชีวิตนะเพราะเขาคิดว่าเงี้ยฆ่าความผิดฐานฆ่าก็มีความผิดโดนประหารชีวิตแล้วข่มขืน
อ๋อ
ก็ประหารชีวิตไหนๆก็
ก็ประหารชีวิตอีกอย่ากันนั้นเลยอย่าให้มันมาชี้ตัวเราได้เลยเนี่ยมันจะมีผลต้องคิดดีๆนะ
นะ การออกกฎหมายนี่
ต้องคิดดีๆค่ะ
ต้องคิดถึง
ค่ะ
ผลที่จะตามมาด้วย
เพราะฉะนั้นความผิดตอนนี้ที่เขากำหนดไว้เนี่ยตุ๊กคิดว่าเหมาะสมในระดับหนึ่ง
4 ถึง20
ในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าเราต้องมองว่าไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรปุ๊บเราไปแก้กฎหมายใส่โทษเข้าไปเยอะๆมันคือการแก้ที่ปลายเหตุ
ถ้ากลับกันล่ะคะ
กลับกัน
ฝ่ายหมายถึงผู้หญิงกระทำผู้ชาย
ฝ่ายชายถูกล่วงละเมิด
แฟนของทนายนะคะต้องทำใจนิดนึงคือด้วยนิสัยเนี่ยมันชอบแบบว่าค้นหาความจริงไงก็เลยซักบ้างแต่ว่า
ครับ เหรอฮะ กองพิสูจน์หลักฐาน กลับเข้าสู่ชูรักชูรสนะครับช่วงมุมมองแห่งรักวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานี้ถือได้ว่า เธอได้ทำสิ่งที่หัวใจเรียกร้องได้สมปรารถนานะครับนั่นก็คือความรักในวิชาชีพกฎหมายการสู่เป็นทนายความสาวนะฮะจริงๆเป็นทนายความแต่เธอบังเอิญเธอสาวและสวยนะครับเพราะเคยอยู่ในวงการมายามาก่อนเคยเป็นนางเอก ละครมาก่อนนะครับก็ขอเชิญพบกับทนายสาวคนล่าสุด ของเรานะครับในวันนี้คุณตุ๊กวิมลเรขาศิริชัยราวัฒน์ถูกต้องไหมครับน้องตุ๊กสวัสดีครับน้องตุ๊กสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คงสงสัยเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็จะคุ้นเคยเห็นคุณตุ๊กในวงการมายานะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชอบกับอาชีพทนายความมันดูห่างกันมาก
ค่ะ
โอ้โห
เลยอะค่ะ
มันคอนทราสต์หรือขัดแย้ง
มันไปยังไงคะมันถึงได้เดินไปอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยค่ะ
ก็ ตอนเรียนจบใหม่ๆค่ะก็จบนิติศาสตร์อยู่แล้ว
อ๋อเรียนนิติศาสตร์มาอ๋อ
ค่ะเรียนนิติศาสตร์จบที่ธรรมศาสตร์แล้วก็
ครับ
จับพลัดจับผลูได้เข้าไปอยู่ในวงการบันเทิงเรื่องแรกก็เป็นนางเอกไปก็
อืม อืม
เล่นอยู่ประมาณ 4-5 ปีอะค่ะ
ครับ
สั้นมากนะช่วงเวลาที่เล่นนะคะ
อ่า
สั้นมากแล้วก็ได้มีโอกาสช่วงนั้นทำพิธีกรบ้าง
ครับ
ค่ะ
นิดหน่อยก็เดินทางก็เจอคนเยอะค่ะแล้วก็ตอนที่เล่นนะคะคุณหมอก็จะเจอแบบว่าพวกนักแสดงอาวุโสท่านก็จะแบบว่าเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังแล้วก็จะมีเรื่องเยอะแยะแล้วก็มองแล้วถ้าเกิดเราเดินไปตรงเส้นนี้เพราะเราไม่ได้เรียนมาทางสายเกี่ยวกับศิลปะนะคะ
อืม
ค่ะ
การแสดงอะไรไม่เคยจับเลยแล้วถ้าเราไปจนสุดสายเส้นนี้เนี่ย
ครับ
เราก็เห็นนะเห็นตัวอย่างที่เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาลำบากยังไงเราก็
อืม
อืม
เลยคิดว่าเราเสียดายความรู้ที่เราเรียนเราน่าจะกลับมาใช้ให้มันเต็มที่ full scale เลยอ่ะก็เลยต้องกลับไปเรียนต่อค่ะก็ไปเรียนต่อเนติบัณฑิตแล้วก็คราวนี้ก็เป็นนักกฎหมายเต็มตัว
ครับ อืม
แล้วตอนนี้คุณตุ๊กก็เอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในการทำงานที่เรียกว่าเป็นทนายอาสาเป็นยังไงคะทนาย
ค่ะ ขออนุญาตบอกนิดนึงว่า
อาสา ค่ะ
ไม่ให้เรียกว่าทนายอาสาดีกว่าเพราะว่าทนายอาสาในเมืองไทยมันมีหลายองค์กรเนี่ยมีทนายอาสาของสภาทนายของที่นั่นที่นี่แต่ทีนี้เราเป็นแบบส่วนตัวของเราเองก็
อ๋อ ค่ะ
อืม
เรียกเป็นที่ปรึกษากฎหมายชาวบ้าน
อืม
อ่า
ดีกว่าค่ะตอนแรกนะคะต้องบอกนิดนึงว่าตุ๊กตั้งใจว่าเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยวิชาชีพทนายเนี่ยจะเอามาใช้ดำรงชีพแล้วก็หมายความว่าต้องได้เงินจากตรงนั้นนะ
อืม อืม
ทำไปทำมาไม่ได้อะพี่ฮาร์ดเพราะว่า
อืม
เวลาที่เราไปเจอลูกความหรือใครแล้วตาม จนอ่ะเขาจนอ่ะเราไปเรียกเขาไม่
อืม
เรียกเขาไม่ลงอ่ะ
ค่ะ
ปรึกษาเรื่องอะไรครับส่วนใหญ่
ครอบครัว
อ๋อ
เหรอคะ
ตรงเลยเรื่องความรักเยอะ
โอ้นี่ไงที่เราคุยกันว่าไอ้ความรักกับกฎหมายไปเจอกันที่ตรงไหน
ตรงไหนใช่ไหม
อืม
เจอกันตรงไหนคะความรักกับกฎหมาย
เจอกันตรงไหน สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราเนี่ยครอบครัวเนี่ยเกี่ยวโดยตรงเลยบางทีบางคนไม่ได้ทำสัญญาอะไรใช่ไหมคะก็จะมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องสามีภรรยาอยู่ด้วยกันตอนอยู่กันก็รักกันดีพอสักพักทะเลาะกันก็จะทะเลาะกันอยู่สองเรื่องก็มีเรื่องลูกเรื่องเงิน
อือฮึ
อืม
เนี่ยค่ะแล้วก็จะปรึกษาเข้ามา
อืม ค่ะมี กรณีแบบไหนบ้างไหมคะที่คุณตุ๊กรู้สึก อาจจะเป็นน่าประทับใจหรือเป็นเรื่อง เรื่องอย่างนี้ก็มีด้วยเนาะ
โอ้ยไม่มีผัวเมียเขา <laughs> ขออนุญาตใช้คำชาวบ้านนะคะจะได้เข้า
ค่ะ
อ่า
ใจง่าย
เขา
เขาจะไปหย่ากัน
อ่า
ก็จะชอบทะเลาะกันอะไรเงี้ยแล้วก็ท้าหย่าท้าหย่าอะไรเงี้ย
ครับครับ
ผู้หญิงสวยนะก็จะขึ้นไปก็จะหย่าอย่างเดียวทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ กล่อมอ่ะเขาบอกอย่าหย่ากันเลยอะไรเงี้ย
คือเป็นความต้องการของทั้งคู่ที่จะหย่า
พอตอนหลังไม่รู้ว่าต้องการจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจะทิฐิใส่กันเพื่อเอาชนะนะคะ
อ่า
อ่าฮะ
ตอนหลังเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องบอกว่าอ่ะก็ได้ถ้าเกิดจะหย่านะไม่เป็นไรนะแต่คุณหย่าแน่นะถ้าคุณหย่าแน่ผมรอเสียบอยู่เลยนะ
พูดกับผู้ชายอย่างงี้ไหมเพราะผู้หญิงสวยเจ้าหน้าที่
อันนี้ก็ไก่เกลี่ยป่ะคะ
อาจจะเจ้าหน้าที่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรจิตวิทยาสูง
เออ
ผู้ชายเลยกลับมานั่ง ย้ำตัวเองนิดหนึ่งงั้นคิดดูก่อนงั้นไม่หย่าแล้วตอนหลังเขาก็เลยไม่หย่า
นี่ไม่คุณคะเพิ่งรู้ว่าที่อำเภอมีบริการเสริม
บริการตัวช่วยตัวช่วย
มีบริการ
อ้าวจริงๆ
โอ
เสริม
นะเดี๋ยวนี้พอผู้หญิงจะแต่งงานกับผู้ชายบางที
้
ค่ะ
เขามีเช็คนะคะ
อืม
พี่เขามีเช็คในเครื่องคอมว่าผู้ชายคนนี้เคยผ่านการจดทะเบียนสมรสมาหรือยังมีในทะเบียนแต่ทีนี้ก่อนที่ผู้หญิงจะไปขอให้อย่างนั้นได้ก็จะต้องมี
อืม
คือมีเหตุที่แสดงให้ว่า ถึงขนาดแจกการ์ดอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเราเดินเข้าไปเราเป็นแค่เป็นแฟนไปขอคนไม่ทำให้
อ่า
<laughs> เนาะไปเช็คก่อนเลยเพราะว่า
มีจดทะเบียนซ้อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่ในลักษณะแฟนนี่เขาบอก
ถามเรื่องทะเบียนนี่ถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะคือที่เจอบ่อยมากคือผู้หญิงเวลาทะเลาะกันเนี่ยชอบฉีกทะเบียนสมรส
เสียเวลา
ฉีกแล้วจริงๆโดยทางกฎหมายนี้มันยุติไหมคะนี่เจอบ่อยมากเลยนะผู้หญิง
เออ
ก็มันก็ไม่ยุติแล้วค่ะเพราะว่า
พอโกรธกันทีไรก็ ฉีกไอ้ทะเบียนสมรสเนี่ย
คือ การที่จะทำให้ทะเบียนสมรสเนี่ยสิ้นผลไปก็คือจะต้องมีการจดทะเบียนหย่า
อ่
อ๋อ
นะคะฉีกไปเท่านั้นไอ้ที่เราถือไว้มันไม่มีแล้วไงจะไปอ้างกับใครต่อไปนี้ก็ไม่ได้
อืม
อา
แล้วไม่มีแต่ว่าจะมีอยู่ที
ที่ทะเบียนที่จดเอาไว้อยู่ดี
่สำนักงานเขตหรือว่าอำเภอแต่ละอำเภอเขาก็ต้องมีไว้แนบกัน
อื ม
ค่ะ
ถึงแม้ว่าฟ้องกันเพื่อจะหย่าศาลมีคำพิพากษาให้หย่าก็อาจจะต้องมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้
อื
อืม
ค่ะ
มมากันที่สังคมเราบ้างนะครับ
ค่ะ
ชายหรือหญิงเดี๋ยวนี้มองว่าใครรังแกใครกันมากกว่า
อือฮึ โอ้ยไม่อย่าไปมองอย่างนั้นเลยว่าใครรังแกใครทีนี้เนี่ยก็โอกาสนี้ก็เลยบอกเป็นความรู้ให้เลยละกัน
อือฮึ
ครับ
อย่างเรื่องข่มขืนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เออ
ตอนนี้เรามีกฎหมายแค่ว่าตามประมวลกฎหมายอาญาจะเรียกปอทุกที
ปอ
<laughs> นี่สั้นๆ
อ๋อเหมือนกับสายรอบเมือง
ปอปอปพพประมวลแพ่งและพาณิชย์นะคะก็ปอ276เขาบอกว่าถ้าเกิดชายผู้ใดเนี่ยไปข่มขืนหญิงอื่นซึ่งมิใช่
ไม่ใช่ อ่า
มิใช่
ภรรยาตน
อา
ครับ
อันนี้ถึงจะเป็นความผิดแต่ทีนี้ถ้าเกิด เขายังไม่มีบอกนี่ว่า หญิงคนนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นเมียเราเนี่ยแล้วเราข่มขืนจะผิดเพราะฉะนั้นผัวข่มขืนเมียไม่ผิดค่ะ
อืม
ไม่มีวันเป็นไปได้
ยังไม่
อือฮึ
มีแต่ในอนาคตไม่แน่
อ๋อเหรอฮะ
นะคะแต่ว่าตรงนี้คือตุ๊กมองว่าถ้าคุณไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายไม่ได้ทุบตีเขาเขาไม่ได้ฟกช้ำดำเขียวนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็น
อ๋อ
ซาดิสกับแมสโซคริสด้วยกันไม่ได้พอใจกันทั้งคู่เนี่ยอันนี้ก็มันก็ไม่เป็นเรื่อง สมมุติว่าภรรยาไม่ยอมแต่สามีเนี่ยเขาแบบว่าอยากร่วมหลับนอนด้วยเขาไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะว่ากฎหมายไม่ได้เขียนเอาความผิดตรงนี้ไว้ไม่มีบัญญัติไว้
อือฮึ
แต่ว่าทีนี้มันก็มีแนวโน้มเหมือนกันบอกว่าโอ้ยกลุ่มที่เขาค่อนข้างจะรักสิทธิของสตรีเนี่ยเขาจะ ก่อขึ้นมาว่าเนี่ยจะให้ต่อไปเขียนว่าถ้าเกิดชายใด ข่มขืนหญิงเป็นความผิดฐานข่มขืนตัวว่าตรงนี้ต้องคิดหนักนะคะเพราะว่าไงสมมติ
อืม
ฝ่ายชายถ้าเกิดเขียนอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บฝ่ายชายบอกอ้อออกไปข่มขืนคนนอกบ้านฉันก็ผิดข่มขืนเมียในบ้านฉันก็ผิดงั้นฉันออกไปข่มขืนข้างนอกดีกว่าเพราะในบ้านนี่มันก็เบื่อแล้ว
อืม
มันจะก่อปัญหาอีกแล้วคราวนี้เนี่ยผู้ชายจะได้ข้ออ้าง ผู้หญิงลำบากเลย
อืม โอ้โห
อืม
ต้องคิดดีๆต้องคิดหลายๆด้านสมมติว่าอยากจะแบบคุ้มครองใครเป็นพิเศษหรือจะออกกฎหมายอะไรเนี่ยต้องทำวิจัยต้องดูหลายๆทิศทางค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
อย่าไปด่วนตัดสินใจอะไรเพราะบางทีมันส่งผลกระทบเยอะ
อืมถ้ากลับกันล่ะคะ
กลับกัน
ฝ่ายหมายถึงผู้หญิงกระทำผู้ชาย
เออฝ่ายชายถูกล่วงละเมิดเนี่ย
อา
ไม่มีค่ะมีแค่มี
มีไหมคะระบุว่าห้ามไม่ให้ข่มขืนสามีตนเองอะไร
ไม่ มีคือยังไม่มีเขียนไว้เลยตอนนี้นะคะที่มีก็คือมีชายข่มขืนหญิงอื่นซึ่งไม่ใช่ภรรยาตัว
อ่า
ผิดข่มขืน
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นลักษณะว่าผู้ชายโดนผู้ชายข่มขืนก็ยังไม่มีบันทึกไว้ว่าจะเป็นผิดกฎหมายนะคะเป็นแค่อนาจารแล้วก็
อืม
อืม
ผู้หญิงข่มขืนผู้หญิงในลักษณะทอมกับดี้
อ่า
เนี้ยก็ไม่ผิด
ก็ยังเป็น
ไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีระบุไว้
อ๋อ
นะคะ
ถ้าเป็นข่มขืนปกติเนี่ยค่ะ
โทษประมาณเท่าที่ดูมานะคะคือโทษจำคุกประมาณ4ปีถึง20ปีมีปรับด้วยและปรับต้องสอนนิดนึงว่าคำว่าและในกฎหมายหมายความว่ารวมเข้าไปด้วยแต่ถ้าหรือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม อืม
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ชัดเจนภาษากฎหมายเขาชัดเจนมากนะฮะ
นะคะ
โอ้โหเอาละครับนะฮะ
ตรงนี้ก็คงเป็นข้อแนะนำสักนิดนึงนะคะเพราะว่ากรณีเรื่องข่มขืนบางทีมันเกิดขึ้นกับ
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงโดยทั่วๆไปผู้หญิงควรจะดูแลตัวเองยังไงคะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้น
อ๋อต้องบอกอีกนิดนึง ต้องบอกอีกนิดนึงนะคะเรื่องข่มขืนเนี่ยตอนนี้คือต้องถามสองความเห็นสองฝั่งเพราะมีความเห็นสองฝั่งอยู่ผู้หญิงบอกว่าผู้หญิงที่โดนเนี่ยเขาจะ เหมือนตายทั้งเป็นนะก็เข้าใจความรู้สึกของเขาว่าเขาแบบเสียใจเหมือนหมดอนาคตเหมือนเจ็บแค้นแต่ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเราจะบอกว่าไอ้คนข่มขืน
อืม
ผู้หญิงเนี่ยนะต้องให้มันตายไปตามกันเลยประหารชีวิตเนี่ย มันก็มีแนวว่าความคิดเห็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็มีที่บางทีผู้หญิงเขาไปแบล็กเมย์
อืม
อืม
ผู้ชาย
อ๋อ
อย่างที่เป็นข่าวว่ารัฐมนตรีโดนผู้หญิงแบล็กเมย์แล้วก็ใน
อืม
อ่า
ที่สุด คำพิพากษาของศาลก็ออกมาแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นแบล็กเมย์จริงๆก็มีโทษจำคุกไป
อือ
อืม
นะคะ
ฮึ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ผู้หญิงนะหูระกำเหลือเกินแต่ทีนี้เราก็ต้องป้องกันผู้หญิงทางด้านนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเราไม่คิดถึงเขานะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยให้มันตายไปเลยตายตกตามกันไปเลยเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ผู้หญิงที่โดนข่มขืนก็จะไม่รอดชีวิตนะเพราะเขาคิดว่าเงี้ยฆ่า
อ๋อ
ความผิดฐานฆ่าก็มีความผิดโดนประหารชีวิตแล้วข่มขืน
ก็ประหารชีวิตไหนๆก็
ก็ประหารชีวิตอีกอย่ากันนั้นเลยอย่าให้มันมาชี้ตัวเราได้เลยเนี่ยมันจะ
อืม
อืม
มีผล
เออนะ
ต้องคิดดีๆนะ
อืม
การออกกฎหมายนี่
อืม
ต้องคิดดีๆค่ะ
<laughs> ต้องคิดถึง
ค่ะ
อืม
ผลที่จะตามมาด้วย
เพราะฉะนั้นความผิดตอนนี้ที่เขากำหนดไว้เนี่ยตุ๊กคิดว่าเหมาะสมในระดับหนึ่ง
4 ถึง20
อือฮึ
ในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าเราต้องมองว่าไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรปุ๊บเราไปแก้กฎหมายใส่โทษเข้าไปให้เยอะๆมันคือการแก้ที่ปลายเหตุ
อืม เข้าใจ อืม
เราน่าจะแก้ที่ต้นเหตุคือเราไปดูว่าเราจะหาทางแก้ไขยังไงป้องกันยังไงแล้วก็ดูซิว่าตำรวจจะช่วยมีวิธีการยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าพอเกิดเหตุแล้วก็แจ้งความกันไปแล้วก็เพิ่มโทษหนักๆก็แจ้งแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วก็รอดูอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันตัวว่ามันเกิดประโยชน์น้อยกว่าเรามาป้องกันดีกว่าป้องกัน
ครับ จริงๆอ้าว
ใช้เวลากับความรักกับกฎหมายซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นความรักของคนอื่นเยอะ
ค่ะ
อืม
นะคะมีเวลาดูแลความรัก
ค่ะ
อ๋อ
ของตัวเองบ้างไหมคะ
ก็ธรรมดาค่ะธรรมดาคนชอบนึกว่า
คำถามเข้าตัว
คนที่เรียนกฎหมายเป็นนักกฎหมายจะแบบว่าเคี่ยวลากดินอะไรอย่างเงี้ยคน
จะคร่ำครึโอ้อยู่ในโลกส่วนตัวไม่มีเวลาที่จะ
ไม่แล้ว
ชื่นชมดอกไม้
ผู้ชายกลัวไหมโดนทักเหมือนโดนซักพยานอะ
โอ้
ทนายเขาจะเชี่ยวชาญมากนะ
กลัวสิ third degree
คืออันนี้นะถ้าจะเป็นแฟนของทนายนะคะต้องทำใจนิดนึงคือด้วยนิสัยเนี่ยมันชอบแบบว่าค้นหาความจริงไงก็เลยซักบ้าง
ครับ เหรอฮะ กองพิสูจน์หลักฐานเฮ้ยทำอะไรมาเนี่ย
แต่ว่า
แล้วซัก
มีเป็นจ้ำเป็นจ้ำเนี่ย
ไม่แล้วซักเก่งด้วยนะคะซักกลับไปกลับมา
ค่ะ คือแต่ต้องบอกจริงๆว่าจริงๆแล้วผู้หญิงที่เป็นนักกฎหมายหรือทนายเนี่ยก็เป็นเหมือนปุถุชนทั่วไปค่ะ
ครับ
อืม
เราเองซะอีกเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าเราแทบจะไม่ได้เอากฎหมายไปใช้กับคนรอบข้างเราเลย
ค่ะ
บางทีมีคนมายืมตังค์นะคะพี่ฮาร์ดยังไม่เคยให้เขียนลายลักษณ์อักษรไปเลยเราเป็นทนายแล้วทำไมเราไม่ป้องกันมันแบบ
อืม
นะมันเพื่อนกันน่ะ ก็ไม่ได้ทำ
บางอย่าง
เราไม่ได้แบบว่าเคี่ยวลากดินไปซะทุกเรื่องเราก็คือทำตัวเหมือนปกติธรรมดาไปแต่ว่าถ้ามีอะไรมาแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยแก้ปัญห
อืม
อืม
าไปเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแบบว่า <laughs> อะไรยังไงอะไรไม่ขนาดนั้นค่ะ
ผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคู่คิดเนี่ยในสเปคของน้องตุ๊กจะต้องเป็นยังไงจ๊ะ
คือ ง่ายๆต้องเป็นคนเก่ง
อืม
เพราะถ้าไม่เก่งจะปราบกันไม่ได้
อ๋อมัน
<laughs> สมมุติว่าถ้าสมมติ ผู้หญิงนะคะมันเป็นเบสิกเลยพี่ฮัทผู้หญิงเก่งในระดับหนึ่งผู้ชายก็ต้องเก่งพอที่จะเป็นผู้นำได้ด้วย
คือต้องมีความนับถือซึ่งกันและกัน
ใช่มันจะได้ไม่หมดความนับถือเวลาแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยคือมันพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือจิตใจต้องเป็นคนจิตใจดีจิตใจต้องสูงในระดับที่เท่ากันมันจะได้ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำแบบว่าสมมติ ผู้หญิงเป็นคนจิตใจดีมากเอื้อเฟื้อแต่ผู้ชายเป็นคนแบบว่าเห็นแก่ตัวเงี้ยอยู่
เทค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 
อืม
ลำบากค่ะจะอยู่ด้วยกันลำบากมาก
จริง
ค่ะ
ตรงเนี้ยขอแค่เนี้ย
เจอหรือยังจ๊ะ
กำลังหาดูอยู่ไปเรื่อยๆคือไม่รีบ
อ๋อ อืม
เพราะว่าต้องมองอย่างนี้ค่ะ ถามว่าทำเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมาเยอะกลัวการมีครอบครัวไหม ก็ไม่กลัวชีวิตคนมันก็ต้องเดินไปนะคะแต่ว่าเราต้องใจเย็นๆก็คือเราอาจจะพบใครแล้วก็
อืม
ศึกษาก่อนที่จะตกลงใจกันก็ต้องศึกษาเขาจะได้ไม่เสียใจตอนหลัง
ครับ อืม อืม
ศึกษาว่าเราจะไปด้วยกันได้เรารักเขาได้ไหมไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปไหนก็ต้อง
อ่า
กฎหมาย
คอยเป็นกำลังใจนะคะ
พอจะช่วยเรื่องเซ็กส์ได้บ้างไหมคะ
โอ้โห
อาจจะทำให้คนเรายับยั้งชั่งใจมากขึ้น
ครับ
อืม
เพราะอย่างกับเขาบอกว่าถ้าสมมติว่า สามีภรรยาเป็นคู่สมรสกันแล้วก็เกิดไม่ว่าฝั่งใดก็แล้วแต่ไปมีคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
คนที่อยู่ในทะเบียนเนี่ยสามารถที่จะมาเรียกค่าทดแทนได้ทางศาลเขาเรียกว่าฟ้องเพื่อให้หยุดแต่จริงๆมันหยุดไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าอีกฝั่งนึงก็อาจจะกลัวโดนฟ้องเขาก็เลยแบบว่างั้นก็ไม่มายุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็คือถามว่าช่วยได้ไหมเนี่ยก็ช่วยได้ละส่วนหนึ่ง
จริงอันนี้จริง
นะคะ เรื่องเซ็กแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ผู้ชายที่จะไปล่วงละเมิดผู้หญิงเนี่ย เขาก็บอกอยู่แล้ว กฎหมายเขียนเลยอายุต่ำกว่า15ขึ้นไปโทษหนักยอมความไม่ได้
อืม
ก็จะได้ยับยั้งชั่งใจว่าเด็กๆก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตมีโลกที่สดใสของเขาไป
อืม ค่ะ
อืมสุดท้ายก็อยากจะฝากถามสั้นๆแล้วกัน
ค่ะ
กฎหมายจะมาช่วยความเข้มแข็งกับครอบครัวอย่างไร
ช่วยได้เยอะมากเพราะว่าอย่าง
นะ
เรื่องของสามีภรรยาก็ต้องมีทะเบียนสมรสนะคะ
ครับ
อือฮึ
เรื่องของพ่อแม่ลูกเขาก็เขียนไว้เลยบอกว่าทุกคนมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันให้การศึก้ษาอบรม
โอ นี่เป็นกฎหมายเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ทีนี้เมื่อกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ถ้าคุณอยากจะได้การรับรองหรือคุ้มครองนะคะก็ควรจะทำอยู่ในกรอบของกฎหมาย
โอ้ อืม
แต่เมื่อเรารู้ว่ามีกฎหมายเขียนมาเราก็เลือกเอาว่าเราจะอยู่นอกกฎหมายหรือเราจะอยู่ในกฎหมาย
อืม
ก็เลือกเอา
แหมวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องตุ๊กเป็นอย่างสูงเลยครับที่มาให้ความรู้ความเข้าใจและทำให้เรื่องกฎหมายซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องยากกลายเป็นเรื่องที่น่าฟังเรื่องสนุกเรื่อง
ค่ะ
สนุกไหมคะ
ง่ายสนุกครับตุ๊กขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญมาใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับนะฮะ